ไปแล้วรีบพูนไปขันอยู่ ไปแล้วพูนไปขันอยู่พุ่นแล้ว รถมากับบ่ย้านนะ สงสัยมันบ่ได้ยิน ปล่อยมันรอขันอยู่พุ่นละ พี่น้อง นี่ครับ นั่นครับผม เห็นป่ะ ครับ พูนผมแล่นไปพุ่นแล้วครับพุ่น พุ่น ดิบ เมื่อกี้ไม่กินน้ำอยู่นี่ครับ นี่กินน้ำอยู่ข้างทางนี่ ผมเปิดเสียงตัวแม่รอครับวิ่งมาหน้ารถนี่อ้อมไปนี่ พุ่นที่กลับมาอีกแล้วครับพุ่นไปพุ่นละ เดี๋ยวผมเอากระจกลงให้เบิ่งครับ ไก่ป่าแถวนี้เยอะบ่เยอะครับ น้ำปลาอยู่คาดครับบ่ย่านคนนะ เห็นไหมครับพี่น้อง พูนบังครับบังใบไม้ นี่ครับนี่ไปในมือผมครับ นี่ครับนั่นไปแล้ว นั่นครับไก่ป่า เบิ่งรถมาแล้วครับมันสิบ่แล่นเด้ครับ ผมเปิดเสียงตัวแม่ร้องครับมันเลยวุ่นปวนเปลี่ยนปวนเปลี่ยนอย่างนี้บ่ไปใส่ เห็นว่ารถแล่นครับ ครับนั่นมันแล่นไปแล้วครับ โอนโอนโอนไปแล้วครับ นั่นครับ ไก่ป่าครับ <coughs> มันก็ยืนอยู่หั่นครับบ่ไปใส่ บ่ตื่นคนเลยครับเซ้ยอยู่ ผมนั่งอยู่ในรถเลยครับในหกรถหกล้อ นั่งกินข้าวอยู่มันแล่นมาเซ้ยแล่นตัดหน้ารถไป เปิดเสียงตัวแม่ต๊อดต๊อดต๊อดวิ่งมาชนรถเลยแล่นไป นี่ครับ แล่นไปคันอยู่พูนแล้วก็กลับมาอีกครับพี่น้อง นี่ครับอยู่ข้างเสาไฟฟ้าเห็นปะ เห็นไหมครับ ไก่ป่าหูขาวครับผม แถวนี้หลายครับมันอาศัยอยู่ในป่ายูคา ป่าธรรมชาติมันไปไปแล้วนะ ไปแล้วครับ ไปโน่นล่ะไปแล้ว ลงหนองน้ำครับโอ้อยู่ใต้คน บางคนจะเป่าหลอดครับเดี๋ยวสิมาป่ะ คนจะมาฟันใหม่ครับ นี่มากลับมาแล้วครับ วนกลับมาแล้ว เป่าบ่ค่อยคือเท่าไหร่ครับพี่น้อง พ่นพ่นไปพ้นแล้ว ครับเสาไฟฟ้าในร่อง กล่องราคารวยๆครับไม่ชัด ไปแล้วครับเห็นปะ ไปไกลกว่าเก่าแล้วครับมันเห็นคนเนาะ <coughs> ไปแล้วครับลิฟต์ไปแล้วไปแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม หมดแล้วไปหากินหมดแล้ว